สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เราก็มาต่อกันนะครับผม ในการค้นหาคุณตาบุญนะครับ ในช่วงบ่ายเนาะ เมื่อสักครู่เนาะ เราก็ไปที่ภูกระทิงนะฮะ แต่ไม่มีใครนะ เข้าไปลึกนะฮะ เอฟ ซี ก็เลยถอยทัพออกมานะครับผม เพราะว่าภูลูกนั้นเนาะนะมีกระทิงเยอะนะครับพี่น้อง ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยนะครับผมตอนนี้นะครับพี่น้องเราก็มาหาคุณตาเนาะบริเวณบ่อน้ำอีกทีนะฮะ เอฟ ซี นะบริเวณบ่อน้ำที่ <coughs> ตรงที่มีคนพบอะไรนะ มีคนพบไม้เท้าของแกนะครับผม ผมก็เข้าแวะเข้ามาดูตรงนี้ก่อน คุณตา คุณตาเหี่ยว ไม่ใช่คุณตาเหี่ยว คุณตาบุญ โอ้เพี้ยนแล้วผมก็นะเหมือนมีรอยคนเข้าไปตรงนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะด้านในก็มีโขดหินนะครับอ่ะก็ตามต่อครับ เอฟ ซี อ่ะโอ้เหมือนมี มีรอยคนเข้าเนาะทีมค้นหาหรือเปล่า
มันเข้ากันไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs>
ตีรอยไม่ได้
เออนี่เป็นยังไงครับผม คาดว่าคุณตาจะมาทางด้านด้านนี้ใช่ไหมครับ
ผมว่ามันมันเป็นไปได้แต่ผมยังไงผมก็ไม่คิดว่าแกจะลงทางนี้
อืม เนาะมันเป็นไปได้เนาะ
ครับ
แต่ถ้าทางที่เราไปค้นหาตอนช่วงบ่ายนะ
อ๋อไม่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 
ตัวนั้นคือคือไม่ไม่เลยเนาะ
ครับไม่ไม่ใช่เลยล่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่น่า
อืมนี่ตรงนี้คือเป็นไปได้เนาะที่คุณตาจะเดินมาทางนี้นะครับ พี่น้องแต่ก็มาค้นหาไม่รู้กี่รอบแล้วเนาะ
ใช่ครับหลายชุด
ครับผมนี่แต่ก็ยังไร้วี่แววนะครับผมเนาะไปต่อครับเผื่อเจอนะครับ ตรงนี้ก็ตรงที่พวกผมเดินลงมาเนาะเมื่อวาน นะครับผมแล้วก็ บริเวณนี้นะทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นะ แต่อย่างว่าเนาะ ถ้ามี ผีบังตาไว้นะฮะสิ่งที่เรามองไม่เห็นบังเอาไว้นี่ เราเดินร้อยรอบเนาะก็ไม่เจอนะฮะ ดูฮะ เอฟ ซี สภาพ ภูมิประเทศ เสียงใคร นี่นี่ มีมีใครเข้าไปไหมตรงนี้นี่ มีมีใครอยู่ด้านในไหมนี่ โอ้นุ่นทีมค้นหาเนาะ อยู่ด้านในเนาะ นึกว่าเสียงคุณตา ดูครับพี่น้อง พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล นะครับ ไม่รู้ว่าคุณตาจะไปอยู่ จุดไหนหนแห่งไหนเนาะ เฮ้ย คุณตาเอ้ยออกมา หาลูกหาหลานเถอะ นะลูกหลานเดินตามหาก็ สี่วันแล้วนะไม่พบไม่เจอเลย นะครับ ก็ไม่รอช้านะ เอฟ ซี บุกเข้าไปเลยนะครับพี่น้อง ด้านนู้นก็เข้าไปแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่าน ผมเข้าไปคนเดียวไม่ได้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็กลัวหลงนะครับ น้ำทั้งหมดป่ะครับ ป่าน้ำ เข้ามาด้านในมันก็ ดูไม่รกเท่าไหร่นะ เอฟ ซี นะ ก็ดูโล่งอยู่เนาะ มันก็น่าจะเห็นนะครับ เออเออ เออ เออเออ นี่ครับทางพ่อผู้ใหญ่เนาะก็อยู่ด้านโน้นนะฮะ อืมมันเป็นรอยทำไมมันเป็น รอยไก่หรือเปล่า เนาะ อยู่ไหนเนาะคุณตา ฝนจะตกแล้วนะนี่ ไร้วี่แวว มองอยู่ด้านนอกเหมือนมันรกเนาะ เข้ามาด้านในก็ โอ้ยทีมค้นหานะครับ พี่น้องตอนนี้ก็ เรียงหน้ากระดานกันนะครับ เข้าค้น ในป่า ตรงนี้อีกที นะครับผม ไม่ต้องหลอกดิ ขนาดผมเป็นคน นี้ก็ ผมไม่คิดว่าผมจะหลงผมมาผมมาบ่อย สี่วันแล้ว <laughs> ตรงนี้นี่ ไปเรื่อยๆครับ ในวี่แวว โอ้ย เออเออ ก็ อัปเดตสถานการณ์นะครับการตามหา คุณตาบุญนะวัยแปดสิบหกปี นะครับผม มีอะไรจะ อัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมกันอีกทีเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ